ธรรมนิพนธ์ คุณนายนิชิเงนเนียว สร้างพระพุทธรูปถวาย ดังเช่น เมื่อส่ายศีรษะ เส้นผมย่อมปลิว เมื่อจิตใจเริ่มทำงาน ร่างกายย่อมเคลื่อนไหว เมื่อลมพัดแรง ต้นหญ้าต้นไม้ย่อมมิอาจอยู่นิ่ง เมื่อพื้นดินสั่นสะเทือน ทะเลย่อมปั่นป่วน ด้วยเหตุนี้ หากสามารถทำให้พระศากยมุนีพุทธะ ผู้เป็นศาสดาเคลื่อนไหวแล้ว มีหรือต้นหญ้าต้นไม้จะไม่ไหวติง มีหรือที่ทะเลจะสงบนิ่งอยู่ได้ ธรรมนิพนธ์หน้า 1187 ความเป็นมา สันนิษฐานว่า พระนิชิเรนไดโชนินเขียนธรรมนิพนธ์ฉบับนี้ เมื่อปีคริสตศักราช 1279 ปีโคอันที่ 2 ขณะอยู่ที่เขามิโนบุ เพื่อมอบแก่คุณนายนิชิเงนเนียว ลูกศิษย์ผู้เป็นภรรยาของท่านชิโจคิโงะที่อยู่เมืองคามาคุระ ในปีนั้น คุณนายนิชิเงนเนียว อายุ 37 ปี ถือเป็นปีเคราะห์ ตามความเชื่อของญี่ปุ่น ได้ทำบุญถวายสิ่งของแด่พระนิชิเรนไดโชนิน พระนิชิเรนไดโชนินจึงเขียนจดหมายตอบ เพื่อยกย่องความศรัทธา พร้อมกับมอบโอมาโมริ โงะฮนซนให้ด้วย จากนั้นท่านยกอุปมาเปรียบเทียบเพื่อเน้นว่าการอธิษฐานต่อธรรมมหัศจรรย์มีความยอดเยี่ยมเพียงใด ข้อความธรรมนิพนธ์ที่ศึกษาในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของอุปมาดังกล่าว คำว่า พระศากยมุนีพุทธะผู้เป็นศาสดาที่อยู่ในข้อความธรรมนิพนธ์ ชี้ถึงนัมเมียวโฮเรงเงเคียว ซึ่งเป็นธรรมะรากฐานที่มีอยู่ในชีวิตและทั่วจักรวาล พระนิชิเรนไดโชนิน อุปมาศีรษะกับเส้นผม ใจกับกาย ลมพัดแรง กับต้นหญ้าต้นไม้ พื้นดินกับทะเล และสอนว่า หากทำให้รากฐานของสิ่งต่างๆ เคลื่อนไหว จะทำให้สรรพสิ่งทั้งหลายในสกลจักรวาลเคลื่อนไหวตามได้อย่างมาก ความศรัทธาที่เข้มแข็งจะเปลี่ยนโชคร้ายทั้งปวงเป็นโชคดี และสามารถสร้างสภาพชีวิตที่มีความสุขที่ไม่พังทลายได้ ตอนท้ายของจดหมาย พระนิชิเรนไดโชนิน ยกย่องคุณนายนิชิเงนเนียว ที่เชื่อและสวดท่องธรรมมหัศจรรย์ว่า เป็นสตรีที่เป็นอันดับหนึ่งของประเทศญี่ปุ่น ตลอดจนให้การรับรองว่าจะบรรลุพุทธภาวะตลอดสามชาติได้แน่นอน อาจารย์อิเคดะชี้นำว่า พลังของหนึ่งขณะจิตมิอาจวัดได้ และพลังที่ยอดเยี่ยมที่สุดก็คือ ความศรัทธาที่เปี่ยมด้วยความกล้าหาญไม่ย่อท้อ เสียงสวดธรรมมหัศจรรย์ที่เด็ดเดี่ยว จะก้องกังวานไปทั่วสกลจักรวาล และเปลี่ยนทุกสิ่งเป็นการทำงานของเทพธรรมบาล หากรวมใจเป็นหนึ่งเดียวกับอาจารย์ และสวดท่อง daimoku ด้วยความเข้มแข็ง ปัญญาและพลังอันไร้ขีดจำกัดจะพวยพุ่งขึ้นมา ไม่ว่าความยากลำบากใดๆ ก็ข้ามพ้นไปได้ อีกทั้งสามารถเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมได้อย่างมากมาย ผู้ที่ต่อสู้อย่างต่อเนื่องก็คือพระพุทธะ ดิฉันเข้าศรัทธาเมื่ออายุ 19 ปี ซึ่งเป็นช่วงที่ใช้ชีวิตอยู่ที่โตเกียว ขณะที่ทำกิจกรรมสมาคมอย่างมุ่งมั่นตั้งใจ ก็รู้สึกได้ว่าตัวเองเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ดิฉันทำกิจกรรมในฝ่ายยุวชนหญิง และแนะนำธรรมให้เพื่อนในที่ทำงาน ซึ่งต่อมาได้แต่งงานกัน เราย้ายกลับไปบ้านเกิดของดิฉันที่จังหวัดอาโอโมริ แล้วเริ่มใช้ชีวิตอยู่บ้านเดียวกับคุณแม่ที่ต่อต้านความศรัทธา เป็นเวลา 12 ปีที่เราสามีภรรยาต่างส่งเสริมกำลังใจซึ่งกันและกัน พร้อมกับทำกิจกรรมสมาคมจนถึงที่สุด โดยไม่ถอยแม้แต่ก้าวเดียวในท้องถิ่น ที่มีประเพณีดั้งเดิม หลังจากบ้านใหม่ที่เราอธิษฐานให้เป็นสถานที่ของการเผยแผ่ธรรมสร้างเสร็จ ปลายปีนั้นสามีก็ประสบอุบัติเหตุ และจากไปอย่างไม่มีวันกลับ ขณะนั้นดิฉันอายุ 35 ปี มีหน้าที่เป็นหัวหน้าหมู่ ลูกสาว2 คนกำลังเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษา เพื่อนสมาชิกได้ส่งเสริมกำลังใจดิฉันที่ร้องไห้แทบขาดใจอย่างอบอุ่น เมื่อดิฉันค่อยๆเข้มแข็งขึ้น จึงเขียนจดหมายถึงอาจารย์อิเคดะ รายงานเรื่องราวชีวิตที่ผ่านมาของสามี และความตั้งใจของตนเอง ดิฉันไม่คาดคิดมาก่อนเลยว่า อาจารย์จะมอบลูกประคำพร้อมกับฝากข้อความมาให้ว่า คุณพ่อคุณแม่และลูกสาวมีความสุขตลอด3ชาติ ดิฉันน้ำตาไหลด้วยความประหลาดใจและซึ้งใจ ตั้งใจว่าจะเปลี่ยนชะตากรรมให้ได้ ถึงกระนั้น เมื่อใดที่ดิฉันอยู่คนเดียวก็จะร้องไห้ออกมา เพราะจิตใจยังเต็มไปด้วยความรู้สึกสูญเสีย ดิฉันนำข้อความที่อาจารย์อิเคดะมอบให้มาวางไว้ที่ตู้โงฮอนซน และสวด daimoku ด้วยความรู้สึกเหมือนกอดเอาไว้ เมื่อคุณแม่เห็นท่าทีของดิฉันเช่นนั้น จึงหยิบลูกประคำที่ได้รับจากอาจารย์ แล้วนั่งสวดมนต์อยู่ข้างหลังดิฉัน ทั้งดิฉันและคุณแม่ได้รับการห่อหุ้มด้วยความจริงใจของอาจารย์ ดิฉันรู้สึกขอบคุณและเต็มไปด้วยความกล้าหาญ เดือนมีนาคม ปีคริสตศักราช 1994 ปีเฮเซที่ 6 หลังจากสามีเสียชีวิตได้ 4 เดือน ดิฉันได้พบกับอาจารย์อิเคดะเป็นครั้งแรก ในงานประชุมรวมโทโฮคุอันรุ่งโรจน์ ณ อาคารที่ระลึกมาคิงูจิ กรุงโตเกียว ดิฉันรู้สึกประทับใจคำชี้นำที่กล่าวว่า ผู้ที่ต่อสู้อย่างต่อเนื่องเพื่อข้ามพ้นความยากลำบากทั้งหลายก็คือพระพุทธะ นอกจากนี้ในเดือนสิงหาคมปีเดียวกัน อาจารย์และภรรยาได้มาเยือนศูนย์ฝึกอบรมโทโฮคุ ดิฉันสลักท่าทีที่อาจารย์ส่งเสริมกำลังใจสมาชิกไว้ในชีวิต และให้คำมั่นสัญญาว่าจะใช้ชีวิตเพื่อการตอบแทนบุญคุณ หลังจากนั้น 5 ปี คุณแม่ก็เข้าศรัทธาด้วยความปิติยินดี ท่านกล่าวด้วยความดีอกดีใจ หลังหายจากโรคผิวหนังขั้นรุนแรงว่า daimoku ช่างยอดเยี่ยม ดิฉันให้ความสำคัญกับการสร้างปัจจัยสัมพันธ์กับแต่ละคนในท้องถิ่น พร้อมทั้งรับผิดชอบเป็นกรรมการดูแลเมืองเป็นเวลา 15 ปี ดิฉันเต็มตื้นด้วยความรู้สึกขอบคุณ ในบุญกุศลที่สูงส่งที่สุดที่สามารถอยู่เคียงข้างและส่งเสริมกำลังใจเพื่อนสมาชิกได้โดยใช้ประสบการณ์ของตนเองที่ข้ามพ้นความยากลำบากมา มาเริ่มต้นความก้าวหน้าอย่างมีชัยชนะเด็ดขาดด้วยจิตใจยุวชน โดยมียุวชนเป็นแนวหน้า มุ่งสู่วาระครบ 100 ปีของการก่อตั้งสมาคมโซคาไปด้วยกัน บรรยายโดยคุณมิชิโกะ นาคาโนะ วาตาริ หัวหน้าแผนกศึกษาธรรมฝ่ายสตรี รวมจังหวัดอาโอโมริ